สวัสดีจ้าทุกคนคลิปนี้ Luan จะพาทุกคนมาดู ใบมะกรูดนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนใบมะกรูดในห่อนี้นะจ๊ะ ในแพ็คนี้นะจ๊ะทุกคน ที่ Luan ได้ซื้อมาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเอเชียเรานะจ๊ะ ทุกคนจ๋าแพ็คนี้ก็ ราคาก็ห่อนี่นะจ๊ะราคาก็สองปอนด์ห้าสิบพีนะจ๊ะ ก็เป็นเงินไทยก็ตกไปแล้วก็ประมาณ Luan คิดว่าร้อยกว่าๆนะจ๊ะทุกคน ทุกคนจ๋านี่จ้ะ ใบมะกรูดสดๆเลยจ้ะทุกคน ที่ Luan อยากซื้อมาเพราะว่า Luan อยากเอาอ่าก้านของใบมะกรูดมาปลูกนะจ๊ะ ตอนที่ Luan กลับไปเมืองไทย Luan ไม่ได้เอาอ่าเบี้ยของเขามานะจ๊ะ Luan ก็เอาใบเขามาอยู่จ้ะ แต่ไม่ได้มีก้านมานะจ๊ะทุกคน พอดี Luan ก็เลยไปร้านเอเชียไปซื้อของก็เลย ไปเจอใบมะกรูด ห่อนี้นี่จ้ะทุกคนจ๋า ใบร่วงนิดหน่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะเขามี ก้านมันด้วยจ้ะทุกคนนี่จ้ะเป็นก้านเลยจ้ะเป็นกิ่งเลยเนาะ นี่จ้ะ Luan ก็จะลองไปชำไปเพาะปลูกดูจ้ะ ก็ คิดว่าคงจะต้องแช่น้ำไว้ก่อนเป็นคืนหรืออะไรนี่ หรือเป็นเดี๋ยว Luan จะลองไปศึกษาดูนะจ๊ะทุกคน ว่า เขาจะเกิดไหมเพราะว่า Luan เคยเห็นใน YouTube เขาเคยเอาไปเอาเอาอย่างนี้เลยจ้ะ ไปปลูกแล้วก็เกิดนะจ๊ะทุกคน จ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยว Luan ลอง หอมดูใบอันนี้นะจ๊ะว่า อืม จ้ะหอมดีจ้ะ ใบมะกรูดใบมะกรูดนี้ก็ส่งมาจากเมืองไทยเรานะจ๊ะทุกคน จ้ะ ใบก็สดๆอยู่นะจ๊ะ เพราะว่า Luan ก็ อ่า ได้ไปซื้อมาจากร้านไออ่า เป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของร้านเอเชียขายของไอเอเชียของเรานะจ๊ะก็มีหลายชนิดหลายอย่างนะจ๊ะ ที่เราจะซื้อที่ในร้านเนี่ยนะจ๊ะก็ Luan ก็เลยได้ไปเจอ ที่ Luan ต้องการจ้ะ คือว่า อ่ามะกรูด <laughs> กิ่งใบมะกรูดที่มี ก้านด้วยนะจ๊ะทุกคนเผื่อว่า Luan จะได้เอามาปลูกถ้าปลูกเกิด Luan ก็จะดีใจจ้ะ เพราะว่า อ่า บางที Luan เคยปลูกนานแล้วเป็นเม็ดแต่ Luan ปลูกไม่เกิดนะจ๊ะที่นี่บางครั้งก็ดูเหมือนปลูกยากจ้ะ แต่บางคนก็อาจจะปลูกง่ายนะจ๊ะแต่สำหรับ Luan นี่ปลูกยากหน่อยจ้ะก็เลยจะจะทดลองปลูกกับกับอ่า ก้านนี้ดูจ้ะทุกคนแล้วก็ใบเขาที่เหลือนี้ Luan ก็จะล้างแล้วก็แช่แข็งไว้นะจ๊ะทุกคน เพราะว่าก็นานๆทีเราจะได้ใช้เขานะจ๊ะเราจะได้เอามาแกงหรือเอามา อ่ ประกอบอาหารหลายๆอย่างนะจ๊ะทุกคน ก็จะต้องแช่แข็งไว้นะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็คงจะเหี่ยวนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะเป็นก้านสดๆมาเลยนะจ๊ะ Luan ก็ได้ซื้อมาประมาณ สองสาม วันแล้วจ้ะก็เลยรู้สึกจะ ก็ไม่เหี่ยวหรอกจ้ะทุกคนนะจ๊ะ สวยดีนะจ๊ะทุกคน ที่เขาเอาส่งมาจากส่งตรงมาจากเมืองไทยเรานะจ๊ะ Luan ก็ชอบใส่กระด้งเพราะว่าเวลาเราใส่กระด้งเราจะได้ลอง อมองเห็นชัดดีนะจ๊ะทุกคน นะจ๊ะ ใบมะกรูดนี่นะจ๊ะ Luan ก็แบ่งให้ คนที่รู้จักไป ก็ไม่เยอะจะแบ่งให้ไปนิดหน่อยนะจ๊ะก็ได้เยอะกว่านี้นะจ๊ะที่ว่าราคาสองปอนด์ห้าสิบนะจ๊ะไม่ถึงสามปอนด์นะจ๊ะทุกคนเกือบถึงสามปอนด์จ้ะ ก็ตกเป็นเงินไทยแล้วแล้วก็เป็นร้อยกว่านั่นแหละนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ Luan จะไม่ตากแห้งนะจ๊ะเพราะว่าถ้าตากแห้งนี้ Luan คิดว่ารส กลิ่นหอมเขาจะไม่เหมือนแช่แข็งนะจ๊ะ Luan ก็เลยจะแช่แข็งไว้นะจ๊ะทุกคน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะจ๊ะก็พาทุกคนมา ดูใบมะกรูดที่ต่างแดนที่เอาส่งมาจากเมืองไทยนะจ๊ะแล้วก็ราคาของใบมะกรูดนะจ๊ะ ก็ คลิปต่อๆไปถ้า Luan ปลูกปลูกนี้ในก้านเกิดเดี๋ยว Luan ก็จะพาทุกคนมาชมนะจ๊ะทุกคน คลิปนี้ Luan ก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะก็ขอบคุณมากๆจ้ะทุกคนแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า